ฮัลโหล zusammen สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแป๋วนะคะที่ช่อง Tapaewable อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวแป๋วจะพาทุกคนไปเที่ยว Dresden กับแป๋วนะคะ ซึ่ง เบนเขาก็ไม่เคยไปเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นครั้งแรกของแป๋วแล้วก็ครั้งแรกของเบนนะคะ ที่ไป Dresden นะคะ แต่ว่า ต้องบอกก่อนว่า วันนี้กับวันพรุ่งนี้ที่แป๋วจะไป Dresden เนี่ยอากาศไม่ค่อยดีนะ มีฝนนะคะ <laughs> ไม่คือมันเป็น summer ซึ่ง วันก่อนหน้านี้แล้วก็วันหลังจากเนี้ยจะมีแดดออกไว้เพื่อนๆ แต่ว่าเราไม่ว่างกันนะคะ <laughs> เราว่างแค่วันนี้กับพรุ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะขับรถไปที่นู่นกันแล้วก็ไปนอนค้างที่นู่นหนึ่งคืนนะคะ ซึ่งใครที่อยากจะหาไอเดียเที่ยวที่ Germany นะ ก็โอเคมาดูคลิปแป๋วกันได้นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ 10โมงเช้าแล้วนะคะ ยังไม่ได้ออกจากบ้านเลย คุณเบนยังกับคนแก่ <laughs> เดินวนไปวนมาดูประตูหน้าต่าง เมื่อวานเราก็บอกโอปาโอมาแล้วว่าเราจะไปให้ช่วยดูบ้านให้หน่อยใช่ไหม นี่ก็ ต้องเดินไปบอกอีกว่าจะไปแล้วนะอะไรเงี้ย แต่งงานกับคนแก่ <laughs> ความจริงนางยังไม่แก่มากนะนางเพิ่ง36นะ แต่ว่าโอ้โหทำตัวอย่างกับตาแก่มาก <laughs> แล้วอันนี้ก็คือลืมของเข้าไปเอาของในบ้านอีก <laughs> โอเค ซึ่งจากเมืองที่แป๋วอยู่นะคะ ไป Dresden นะคะ ก็ขับรถไปประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ถึงว่าเราจะไปนอนค้างคืนหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะให้ดูโรงแรมที่เราไปพักด้วยนะจ๊ะ เราพักรถกันหน่อยนะคะ กินกาแฟนะ ราคา <laughs> โอ้ยชอบ ราคาก็ประมาณแก้วละ 4.7 ออย แล้วที่ใกล้ๆกันก็จะมี ร้านอาหารนั่งกินได้นะ Ooh, we arrive Dresden เห็นวิวกันไหม No โรงแรมเราอยู่ตรงนู้นนะคะ ชิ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  คิดว่าน่าจะใช่นะ อ๋อ this is the hotel number 8 นี่นะ baby. That first we will shoot, but we shoot another one. ถึงแล้วจ้า โอ้โรงแรมของเรา ใหญ่อยู่นะเนี่ย
Das Ziel befindet sich auf der rechten Seite.
Hotel Bellevue เหรอ อ่านไม่ออก <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันจ้ะ
Genau, in der Mitte. Alles klar. Vielen Dank.
เข้ามาในห้องแล้วนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าเตียง เตียงนางก็ไม่เลวนะสะอาดสะอ้านดู เพราะว่าด้วยความที่นาง renovate ใหม่ด้วยแหละนะ นางก็เลิศอยู่นะ ไปดูวิวกัน ว้าว Hello Guten Tag Dresden อ๋อเราได้วิวหน้าโรงแรมนี่ไง ก็โอเคนะ ห้องนี้ของเราราคา110ออยใช่ไหม110ออย ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเที่ยวในเมืองนะคะ เขามี iPad เครื่องหนึ่งให้เล่นด้วยนะคะ <laughs> นี่ก็จะเป็นโรงแรมของเขาใช่ไหม ที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปเหมือนกัน มีฟิตเนส มีต่างๆ เฮ้ย เล่นเฟซได้ มีเล่นเฟซเล่นอินสตาแกรมได้ เลิศอยู่ โอ้ เราออกมาทางหลังโรงแรมนะคะ มีที่ให้เดินเล่น ชิลๆ แล้วก็มีสะพานเชื่อมเข้าไปใน เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> City Stadtzentrum นะคะเดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานไป โอ้นี่มันบินเลียนวิวชัดๆ <laughs> สวยมาก ดีงามพระรามเป็ด เฮ้ย โรงแรมนี้เราต้องแนะนำให้ทุกคนมาเลย <laughs> ดีมาก วิวดีมาก ใกล้มากด้วย <gasps> อันนี้เป็นโดมนะคะปอคิดว่าก็น่าจะขึ้นไปได้ไหม ไม่รู้ <laughs> อย่าถามข้อมูลอะไรจากปอนะ <laughs> ปอไม่ใช่แบบ <laughs> นักท่องเที่ยวธรรมดานะ เนี่ยแล้วก็ดู โอ้โห วิวดี ท้องฟ้าจะไม่แจ่มใสแต่ว่าทุกอย่างคือดี วิวดีดีอ๋อคือสถาปัตยกรรม <laughs> ของเมืองนี้คือแบบดีมาก ได้ยินเสียงบ่นเบนไหม นางอยากจะอวดพ่อกับแม่นางว่านางมาเที่ยว โทรวิดีโอคอลสวนกันไปสวนกันมา นี่น่าจะเป็นเริ่มเป็นโซนกลางเมืองแล้ว อันนี้จะเป็น museum นะคะ ขึ้นไปข้างบน ดาดฟ้าจะมีที่ชมวิวนะ เบนนี้มีสาระก็มานะคะนี่ เบนนี้โชว์เราว่ารูปปั้น King of Saxony อะ baby Saxony แต่แปลอยู่ Lower Saxony <laughs> ที่นี่คือโรงแรม 5 Star ตั้งอยู่ด้านหลังรูปปั้นนะคะ ดีงามพระราม8อยู่นะเนี่ย ติดคำนี้มากเลย <laughs> จะเอาออกยังไงคำนี้ เลิศ ก็คือ dresden นะแบบว่าเมืองใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เท่าที่เป๋าเคยไปเบอร์ลินฟรังก์เฟิร์ตหรือฮัมบูร์กนะคะ ก็จะไซส์ประมาณนี้แหละ อันเนี้ย วันศุกร์ตอนเย็นๆนะ 5 โมง 6 โมงนะคะ คนกำลังออกมาเดินเล่นกันเลยอะ แต่โซนนี้จะไม่ค่อยมีคนนะ โอ้เมืองเขาใหญ่เหมือนกันเนอะ ที่เป็นข้อพาเราเดินห้าง นิดนึงนะคะ ดูหน่อยว่าที่นี่เขามีอะไร น่าสนใจบ้างอ๋อ ตอนนี้เป็นรวมแบรนด์นะ Dior Chanel คนจะเยอะนิดนึง แต่โชคดีที่ทุกคนใส่แมสนะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง จะเห็นหน้าเขามากนะ เจอร้านเสื้อผ้าของเบน เบนนางจะชอบใส่ประมาณเนี้ย เนี่ยเสื้อนางเลย <laughs> ปล่อยให้นางช็อปไปก่อน ลด 50% จ้า But you already have one of this or not?
Yeah, one baby, one.
แบ่ง ราคาไม่ได้ถูกนะจ๊ะ โลก120ยังแพง แคมป์ดาวิดตลกตัวเองมากมาไกลถึง dresden แต่เราได้นี่นะคะ
Jesus Christ.
ได้ของจากนิวยอร์กเกอร์ ซึ่งเสร็จแล้วก็มีป่ะ <laughs> ทุกคนเห็นเบนตรงนั้นไหมคะ คือเบนมันหนักกว่าแบบมากจริงๆนะ หลงวนเข้ามาในห้าง แล้วนางเห็นป้ายแดงร้านไหนนะ นางเดินเข้าแทบทุกร้านอะโซนนี้ไม่ค่อยมีคนนะ คือแบบโอ้ยช็อปเก่งอะไรเก่ง What you get เนี่ย OMG Shopping so โอ้โห โอ้โห นนนนนน เอาใหญ่ เอาใหญ่ไปอีกแล้ว แต่ มันร้านผู้ชายอย่างเดียวเลยเนาะเราไม่เข้าดีกว่า พอเห็นป้ายเซลล์มันไม่ได้ อ๋อปัตยกรรม ริมผนัง สวยเนาะ เนี่ยอากาศก็ไม่ได้แย่นะเนี่ย ดู ก็เลิศอยู่ 5:30แล้วนะคะ เดี๋ยวเราหาร้านกินข้าวตรงกลางเมืองนะ จะได้วิวสวยๆหน่อยนะ ยังอยากไปนั่งกิน ริมแม่น้ำแต่ว่ามันก็จะแพง แพงแพงวิว แต่อาหารก็พอกันนะคะ หาร้านกันใจกลางเมืองเขาก็จะมี คนมาเล่น เป่าลูกโป่งโอ้โหงานดีมากเลย แต่มากับรถเข็นเด็กคือมีลูกละ <laughs> นี่มาจบที่ร้านอาหารเยอรมันนะคะ เป็นร้านบาวาเรียนนะคะ ก็ โอเคนะ อยู่หน้า โบสถ์เลยนะ นี่ เดี๋ยวมารอดูอาหารกันจ้ะ ว่าจะโอเคไหม <laughs> Pub Grill Chicken นะคะ What is this?
Pork.
โอ้ โคละ สระนั้นก็ดีอยู่นะ3 ออยโล ต่อคนต่อวัน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บาร์ของโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะโอ้ย กล้องถลาย
Au.
ไม่ค่ะ มาเลี้ยว
Für Sie?
What is this for me? ยินไป
Ipanema.
Für die Dame.
Ja.
Und dann
Danke schön.
wäre das für Sie. Bitte sehr.
Danke sehr.
Dankeschön.
Wow, good.
Bitte sehr.
<laughs> Danke.
Vielen Dank.
What is this for me นะ
Ipanema.
Ipanema und for you?
Ja. Cool Water.
Cool water. Prost. Oh, good. It's like lemonade. ก็จะมีสองเลเวลนะคะ บาร์ของโรงแรมอยู่ใกล้ๆกับเราที่เช็คอินนะ ความดีงามของวิวห้องอาหารตอนเช้า แต่เราจะให้ดูรายอาหารตอนนี้ดูบรรยากาศหน่อย ไปดูรายอาหารกันจ้ะ มีอะไรบ้าง หรือจานแปร ก็ซีเรียลขนมปัง แฮมธรรมดานี่แหละนะ10 ออยนะเนี่ยอยู่ ออมลงออมเล็ต แล้วก็ขนมปัง ก็ธรรมดา ถ้าเทียบกับราคานะ10 ออยต่อคนนะคะเพราะแบบลองหักจากราคาค่าห้องนะ มีเบคอนมีแฮมไส้กรอก ไข่ขนมปังธรรมดาทั่วไป จานของเบน นางชอบแซลมอนนะ ก็ประมาณนี้ คิดถือว่าน้อยอยู่นะ10 ออยปกติถ้าต่อไปโรงแรมที่ไม่ใช่4ดาวใช่ไหมไป3ดาว7 ออยก็มีพอๆกัน <laughs> อันนี้คือชลอสพลัดนะคะ ตอนเช้าอากาศดีเหมือนกันนะเนี่ย A lot of people. Can we go here? Better. Don't have any person. This is what is it happening here? Swing อ่ะ Swing อ่ะ ถ้าจะยากลำบากในการออกเสียงขนาดนี้ โอ้สวนข้างหน้าเขาก็เลิศอยู่ ว้าว นี่นะคะเราก็โอ้ เสียงกล้องเสียงโทรศัพท์พาทุกคนมาดูรอบๆพาทุกคนมาดูวิวเดี๋ยวไปดูวิวด้านหน้าข้างหน้ากันโอ้สวยเนาะ Hello Dresden <laughs> จุดถ่ายรูปอีกหนึ่งจุด ซึ่งด้านนี้เราเห็นไปแล้วเนาะเมืองนี้ดีมากเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็ใหญ่แล้วก็มีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โอเค ซึ่งแป๋วก็ขออนุญาตปิดคลิปที่นี่เลยแล้วกันนะคะ แต่ว่าขอสรุปนิดหน่อยแล้วกันเนาะก็คือ <laughs> dresden นะคะ อยู่ที่ซักเซนเนาะอยู่ฝั่งทางรับไลฟ์ซิกเบอร์ลินอะไรประมาณนี้ฝั่งนี้เนาะซึ่งแป๋วขับรถมาจากเมืองที่แป๋วอยู่นะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็เลยมาพักที่นี่กันคืนนึงนะ ซึ่งโรงแรมที่แป๋วจองเป็นโรงแรม 4 ดาวนะ ราคาคืนละ 115 ออยเนาะซึ่งถ้าแบบกลับมาที่ dresden อีกก็อาจจะมาค้างที่โรงแรมนี้อีกนะคะ เพราะว่ามันดีมากเลยก็คืออยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำอีกฝั่งหนึ่งของ Stadt นะคะเซ็นทรัมนะคะ ซึ่งวิวดีมากและโรงแรมก็ใหญ่เพราะว่าเขามีพื้นที่เนาะไม่เหมือนกับโรงแรม 4 ดาวหรือ 5 ดาวที่อยู่ใน Stadt นะคะ จะเป็นพื้นที่เขาจะเล็กกว่าเนาะที่จอดรถเขาอาจจะอยู่ชั้นใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าที่จอดรถของที่นี่เขาก็อยู่ด้านหน้าของโรงแรมเลยนะคะ ห้องเอยซึ่งเหมือนในอินสตาแกรมของโรงแรมนะคะ ก็บอกว่าเพิ่งจะ renovate ห้องใหม่ทั้งหมดเลยนะช่วงโควิดนะคะ ซึ่งแบบก็สะอาดสะอ้านดีทุกอย่างเลย แต่ว่ามีข้อเสียอยู่ก็คือสระว่ายน้ำเขานะ <laughs> น้ำเย็นมากทุกคนไม่ไหวจริงๆเป่าเล่นได้แป๊บเดียวก็ขึ้นเลยนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอะอาหารเช้านะก็มีน้อยไปหน่อยนะคะสำหรับราคาถ้าดูกันจริงๆถ้าเช่าเฉพาะห้องเนี่ยเป่าลองหักราคาดูนะคะ แสดงว่า ค่าอาหารเนี่ยก็คือตก 10 ออยต่อคนนะคะ ซึ่งสำหรับราคา 10 ออยนะ ก็มีของน้อยไปหน่อยกว่าเคยไปโรงแรมแค่ประมาณ 3 ดาวนะคะของจะเยอะกว่านี้นะคะ เบนกลับมาแล้ว <laughs> โอเคซึ่ง
Maybe.
baby
Oh, baby,
ซึ่งนะคะ
me?
แป๋ว <laughs> ต้องจบคลิปแล้วเพราะว่าเบนเขาบ่นมาก คือ ปกติอยู่กันเฉยๆเนี่ยไม่เคยบ่นนะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่แบบถือกล้องขึ้นมาพูดจะบ่นทันทีนะคะ <laughs> โอเค ซึ่งใครถ้ามีโอกาสนะคะ ก็มีเวลาสักวัน2วันนะ ก็แวะมาเที่ยวที่ Dresden นะคะ แป๋วถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยนะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ Auf Wiedersehen. Tschüss.